สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plaifah Chanel แล้วก็ช่องจักรยานวินเทจ หายากเยอะมาก แยกสายไหมตัดสุขาที่บ้านห้านะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ สอง นะครับเฮ้ยจำชื่อไอ้คลิปของตัวเองไม่ได้ทันทีนะครับ วันนี้มารีวิวแป๊บๆนะครับ แป๊บเดียวหนึ่งคัน ก็คือเป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่า motorbike ที่เขาเรียกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ยไอ้ motorbike ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เพราะว่าแน่นอนครับสำหรับผมเองนี่ขายแต่ของวินเทจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์ Peugeot นะครับเอ่อบอกตรงๆว่าส่วนตัวที่ผมก็ยังไม่เคย ยังไม่เคยเคยขับ ยังไม่เคยปั่นนะครับ แต่ว่าถามคุณริชาร์ดเป็นเจ้าของเก่าเนี่ยที่ผมซื้อมาจากฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าใช้งานอยู่ประจำนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าสนใครสนใจนี่ผมก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมไล่สายให้ขับได้อยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าขับได้อยู่แล้วนะ ตอนที่มาจากฝรั่งเศสเขาบอกว่าขับได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีน้ำมันค้างถังอยู่เลยนะครับ เนี่ยเปิดมานี่ฝาน้ำมันนะครับเออมือผมดำปีนะยังมีน้ำมันอยู่เลยนะครับ ยังมีน้ำมันค้างถังอยู่เลยนะเบนซินนะครับ แล้วก็มันก็จะใช้ปั่นสตาร์ทเอาครับ เนี่ยเข็นสตาร์ทได้ปั่นสตาร์ทเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ ปั่นสตาร์ทที่สวยครับ อ่าดูระบบนะครับ ดูหน้าปัด โอ้ยวินเทจจริงๆนะครับดูโอ้ยได้ถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูนะครับผมไฟไว้ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับคันเร่งเบรก Peugeot ทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างละผมเนี่ยสไตล์ผมก็คืออันนี้ก็เหมือนกับร่องใส่ขากระจกอีกอันหนึ่งนะครับ แต่มันมีมาข้างเดียวที่มามาข้างเดียวดูนะครับ จะบอกเหมือนกับรีวิวบิ๊กไบค์ใช่ไหมอันเนี้ยว่าเออไม่มีชนหนัก <laughs> ไม่มีล้มไม่มีชนหนัก โอ้ยแต่แบบนี้ไม่มีล้มไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะครับดูนะครับเดี๋ยว <laughs> วิ่งได้เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถึงเมื่อ <laughs> แต่ว่าเครื่องสมบูรณ์นะครับ เครื่องเครื่องสตาร์ทติดนะครับนี่ครับ หัวเทียนใส่หัวเทียนนะครับเครื่องยนต์เดิมๆครับไม่มีแปลงไม่มีอะไรมาทั้งนั้นนะครับขาขาปั่นนะครับดูนะครับตึ๊บอืมเบาะโอโยด้านหลังด้านหลังน่ารักอ่ะด้านหลังก็น่ารักไฟหลังน่ารักนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ สอง นะครับ นี่ดู ดูนะครับ ดูโซ่ ดูโซ่ ดู รุ่น จริงๆแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้มากเลยครับไอ้เรื่อง จักรยานมอไซค์เนี่ย แต่ก็มีอยู่สี่คันนะครับ มีโซเล็ก มี Peugeot มีก็ อ่าวันนี้มีคน อยากดูนะครับ อยากจบคันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า ตอนนี้ สวยนะครับ สวย ยังไม่ได้ล้างเลย เนี่ย ถ้าล้างขัดซะหน่อยจะสวยขนาดไหนนะครับ โชค ดู ครบป้ายเพื่ออะไร ดูกันให้ครบๆนะครับ น่ารักอะคันนี้ สวยน่ารักนะครับ อืม ดูให้รอบคัน เปอร์โย ถ้าไปล้างอะสวยแน่นอนนะ อ่า นะครับ ก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ เหมือนเดิม มีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะ สาดให้ดูเฉยๆ ไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวก็มา รีวิวกันเป็นคันๆแบบนี้ให้ ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ มาโทรมาอยากได้ก็โทรมานะครับ ราคาชั้นมิตรนะครับ <laughs> อ่า วายโยครับ ฝรั่งเศสแท้ ใช้งานได้ปกติ สนใจก็ ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า ห้า สี่ สี่ สอง นะครับ นะครับ สวัสดีครับ